เมื่อช่วงที่แล้วน้องปลายแชมป์ 46 สมัย เงินรางวัลสะสมตอนนี้ 777,000 บาท เขาได้นำบทเพลงจดหมายจากแนวหน้า มาเพื่อข่มขวัญคนมีฝันคนใหม่ในวันนี้ครับ
เสียงปืนลั่นปัง ตื่นผวังคลำหัวอก คว้าM16หลบเข้ารบเตรียมต่อสู้ กำหลวงพ่อองค์น้อยของสายสร้อยใจชื่นชู
ให้กำลังใจน้องหน่อยครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ยังไงก็สู้ๆค่ะวันนี้ก็ทำดีมากๆนะคะ
นี่ ทำดีมากๆพูดสั้นเหมือนกันนะวันนี้นักร้องนำโชคเราอะนะ เหมือนไม่ค่อยได้ออกหน้าเวทีบ่อยๆเขาช่างจะคืนเข้าไปเหมือนกันนะเหมือนเราเนี่ยตอนเด็กๆลำบากไหม
ลำบากค่ะพี่
ไม่ใช่ลำบากธรรมดาลำบากมากด้วย
ลำบากมากก็สู้ๆค่ะ เพราะว่า หนทางชีวิตมันไม่ได้ปูมาด้วยกลีบกุหลาบ เราค่อยๆไต่ขึ้นไปค่ะ ยังไงมันก็สักวันหนึ่งเป็นวันของเราค่ะ เพราะว่าความกตัญญูมันจะทำให้เราเจริญอยู่แล้ว
นี่ขอบคุณมากครับ อาจารย์ย่าเชิญครับ
เพลงนี้เนี่ยมันเหมือนความมีเสน่ห์สำหรับการร้องเพลงนี้ของปลายนะบอกได้เลยว่ามันน้อยอาจจะด้วยบอกไม่ถูกอ่ะคือมันมีบางคำคือบางคำเนี่ยเขาก็มีไม่ถึงอ่ะมันไม่สุดแล้วก็จะมีปลิ้นบ้างอะไรบ้างสำหรับวันนี้นะซึ่งฟังแล้วมันยังไม่โดนใจ
เรียกอะไร ทางไม่เข้าอย่างเงี้ยเหรอเกี่ยวไหม
มันขาดไปหน่อย โดยเฉพาะยิ่งความเป็นแชมป์ของเราเนี่ยยิ่งเคี่ยวต้องเคี่ยวมากๆทำไมถึงต้องคอมเมนต์เคี่ยวๆเพราะว่าเมื่อเราเป็นแชมป์แล้วทุกอย่างมันยิ่งต้องละเอียดแล้วต้องผิดพลาดน้อยที่สุดหรือไม่มีเลยต้องไม่มีเลยนะ40กว่าสมัยเนี่ยมันต้องไม่มีแล้วความผิดพลาดในวันนี้ถามว่า ชอบขนาดไหน ชอบไม่เท่ากับที่ผ่านมา แต่ก็ยังคงความเป็นปลายอยู่ดีแหละเนาะก็ยังเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งอยู่ดีรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองตรงนี้ไปเรื่อยๆขอให้ประสบความสำเร็จโชคดีครับ
เชิญอาจารย์แม่ครับ
เอามาตรฐานเอาต้นฉบับพี่แอลยอดรักสลักใจมาเป็นเกณฑ์ตั้ง มันอาจจะมีลูกเล่นหรืออาจจะมีสัดส่วนบางอย่างที่มันไม่เหมือนพี่แอลตรงที่พี่แอลเขาเล่นปลายไม่เล่นตรงที่เขาไม่เล่นปลายเล่น หรือโน้ตบางตัวหางเสียงบางตัว พี่แอลเขาตวัดขึ้นแต่ปลายอาจจะแค่ตรงๆไม่ตวัดขึ้น มันก็จะมีจุดประเภทนี้อยู่ทั้งเพลงลูก อย่างหางเสียงบางตัวอะไรอย่างเงี้ย หนูอาจจะปล่อยผ่าน มันยังมีลูกสเปะสปะอยู่ ซึ่งไอ้ลูกเอื้อนที่หนูเอื้อนเป็นอินดี้มันอิสระของหนูนั่นแหละ มันอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวลูกอย่างเช่น เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังคลำหัวอก คว้า M16 หลบเข้ารกเตรียมต่อสู้ ใช่ไหมหางเสียงพวกเนี้ย คลำหลวงพ่อองค์น้อยคล้องสายสอยใจชื่นชู ลูกพวกเนี้ยหนูชื่นชู ดิมันก็ขาดเสน่ห์ไงดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทยหนูก็นักรบไทย เนี่ยมันจะเห็นอย่างเงี้ยแล้ว มันเลยมันเหมือนมันมีลูกไม่ทำให้เรารู้สึกอยากติดตาม
มันเหมือนยังไม่โดนเต็มที่ใช่ไหมเหมือน
จะมีลูกพวกนี้ลูกแต่มันก็ยัง โอเคอะยังอยู่ในมาตรฐานของปลายอยู่
มาถึงพี่เอครับเชิญครับ
ขออนุญาตนะลูกเพราะว่าหนูเป็นแชมป์หลายสมัยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคี่ยวและลงรายละเอียดลงไปอย่างที่สองท่านกล่าวเอาไว้ลูกว่าเพลงนี้ดูเหมือนว่าจะร้องง่าย แต่ไม่ง่ายเลย ลองไปฟังดูได้เลยครับต้นฉบับนะพี่แอลร้องเอาไว้เนี่ยเขาร้องสุดคำจริงๆทุกคำเลยลูกเขาละเอียดจริงๆแล้วมันฟังแล้วมันติดหูอย่างเช่นนะลูกอยู่กลางพนาเป็น ตัวนี้ยังมีเลยไม่ใช่ร้องเป็นเวลาทุ่มครึ่งไม่ใช่นะลูกเป็น เวลาทุ่มครึ่งเขามีนะลูก
เป็นเวลาทุ่มครึ่ง
ใช่ลูกแล้วก็วันนี้นะปลายมีแผลจริงนะลูกมีต้องยอมรับว่าตรงจอมอเนื้อทองคำว่าเนื้อ ตัวนี้เพี้ยน น้องเก็บปลายเสียงไม่ได้มีเสียงสะบัดขึ้นมานะลูกแล้วก็ ลืมข้าวปลาแต่ปลายร้องว่าลืมข้าวปลาไม่แลเหลียวอักขระก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องละเอียดกันนะลูกแล้วก็แต่หลังสโลมาก่อนสโลปลายร้องทิ้งเหมือนที่พี่สุพูดเอาไว้เขาเข้ารบเตรียมต่อสู้ ต้องมีลูกนี้แต่ปลายร้องทิ้งต่อสู้เพราะมันคือจุดขายของท่อนนี้เลยเหมือนกันอีคำนี้แต่วันนี้หนูมีทิ้งอยู่ นะลูกแต่พอหลังสโลมาหนูเก็บได้ลูกฮึดขึ้นมาหลังที่สโลขึ้นมาลูกอ่ะเดี๋ยวว่ากันครับขอให้โชคดีลูก
ขอบคุณครับ
บัลลังก์แชมป์สั่นคลอนแล้วเหรอครับวันนี้ถึงจะทำการถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้ดีแต่รายละเอียดของเพลงที่น้องปลายทำก็ไม่ดีนะครับต้องมาลุ้นกันว่าคนมีฝันคนใหม่จะทำผลงานออกมาได้ดีกว่าหรือไม่
สวัสดีจ้า แสดงว่ามาจากประเทศกัมพูชา
ไม่ค่ะ
ไม่พอไม่หมดแล้ว เป็นคนขี้อายแน่นอนเป็นคนขี้เขินแน่นอนแล้วทำไมถึงชื่ออังกอร์มันเป็นชื่อของเหมือนเขมรเลย
ตอนเด็กๆอะค่ะแม่เล่าให้ฟังแม่บอกว่าตอนคลอดอะหนังมันเล่นพอดีค่ะแล้วหมอก็เรียกว่าน้องอังกอร์ก็เลยได้ชื่อว่าอังกอร์มาเลยค่ะ
อ๋อ ละครอังกอร์กำลังดัง
ช่วงนั้นก็หนังเรื่องกระสือยายสายล่ะดังเลย
ก็จะชื่อกระสืออะไรอ่ะอังกอร์มันเหมือนแบบโอ้โหดังมากเลยชื่ออังกอร์
เด็กหญิงกระสือ
แล้วตอนนี้อังกอร์นะมีความฝันอะไรครับ
ซ่อมแซมบ้านให้ตากับยายค่ะ เพราะว่าแบบใกล้จะช่วงหน้าฝนแล้วก็แบบเวลาฝนตกแล้วมันสาดเข้าไปเดี๋ยวเปียกอยู่ไม่ได้ค่ะแก่แล้วสงสาร
ทุกวันนี้ก็อยู่แทบไม่ได้อยู่แล้วคือข้างบนเนี่ยไม่ต้องอยู่เลยเพราะมันสาดทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าฝามันเป็นยังไง
มันเหมือนแบบแผ่นแบบอะไรนะเก่าๆอะค่ะแบบตีแล้วก็แบบมีช่องว่างแล้ว
คือผนังมันเป็น ช่องอย่างนี้แล้วมันก็จะมีช่องว่างอย่างนี้
มันเป็นช่อง ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อทีนี้พอเวลาลมมันพายุมันมามันโอ้โหทะลุรูนี่ก็นอนไม่ได้
อืม
ใช่
ปัญหาเกิดคือเมื่ออยู่ชั้นบนไม่ได้ก็ต้องมาอยู่กันชั้นใต้ถุนชั้นล่างชั้นล่างพอฝนตกไปท่วมข้างบนพอบ้านเป็นไงน้ำรั่ว
ใช่ค่ะมันก็ไหลลงมาจากข้างบน
แล้วลง เอาก็เลยลำบากกันหน่อยตอนนี้ใช้ชีวิตกันข้างล่าง
ใช่ค่ะ
วันนี้ทำไมถึงห่วงตากับยายมากที่สุด
ตากับยายเลี้ยงแบบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะแล้วก็แบบตอนนี้ก็แก่มากแล้วอะค่ะอยากดูแลเขาเหมือนที่แบบเขาดูแลเรา ค่ะ
แต่พ่อแม่ไปไหนลูก
พ่อแม่ไปทำงานค่ะอยู่ต่างจังหวัด
อยู่ต่างจังหวัดความรู้สึกของเราที่เป็นห่วงตากับยายคือเขารักเรามาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วหนูรักตากับยายมากไหม
มากค่ะ
เผลอๆดูท่าแล้วเหมือนจะรักมากกับพ่อกับแม่ด้วยเพราะว่าเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กน้อยพ่อแม่ออกไปทำงานใช่ไหมลูกคือสนิทไม่ใช่รักมากเขาเรียกสนิทกับตากับยาย
ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยหนูได้อยู่กับตากับยายไหม
ตอนนี้หนูไม่ได้อยู่ค่ะแต่ว่าแต่ก่อนอยู่อยู่ค่ะ
แล้วตอนนี้หนูอยู่ไหน
หนูอยู่หอพักค่ะหนูเป็นนักศึกษาหนูไปเรียนค่ะ
หนูไปเรียนที่ไหนลูก
ขอนแก่นค่ะ
พอหนูอยู่ที่หอหนูเอาเงินจากไหน
ก็จากแม่บ้างค่ะแล้วก็ ทำงานพาร์ทไทม์ค่ะ
ทำงานพาร์ทไทม์เขาก็ไม่ยอมแพ้นะแต่ทีนี้มันเจอโควิดมันต้องหยุดปะ
หยุดค่ะไม่มีงาน
เมื่อก่อนหนูไปทำที่ร้านอะไร
เป็นร้านเหล้าร้านนั่งชิลแถวแถวหลังมอค่ะใช่
แล้วหนูไปทำอะไรเสิร์ฟ
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลง
ใช่
อำเล่นใช่ไหมจริงๆอังกอร์ไปล้างจานใช่ไหม
รับล้างจานด้วยค่ะแบบขายตามร้านขายขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าว ก็หนูก็รับล้างจานด้วยแล้วได้วันกี่บาทล้างจานเนี่ย
ใช่ 300-400 บาทเนี่ยจะขายแค่3
อ๋อแล้ว
วัน
ช่วงนี้ก็ไม่ได้ขายไม่ได้ล้างจาน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าโควิด ไม่น่าเชื่อนะสภาพไม่น่าร้องเพลงอ่ะสภาพเหมือนอยู่ในครัว เพราะว่าเป็นคนขี้อายมากอ่ะดูลักษณะแบบ
<coughs> ไม่น่าจะขึ้นเวทีนะ
ไม่น่าจะขึ้นเวทีอ่ะแล้ว เวลาร้องบนเวทีอ่ะ
พี่ลิงอย่าไปแซวน้องอังกอร์เยอะสิครับเขินตัวบิดตัวงอหมดแล้วน้องเขาร้องเพลงขึ้นเวทีได้แน่นอนครับเห็นอย่างนี้น้องเขาเรียนเกี่ยวกับศิลปะการดนตรีและการแสดงเลยนะครับ
ตอนนี้หนูเรียนอะไรอยู่
เรียนหมอลำค่ะ
เรียนหมอลำ
ใช่เป็นคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ
หนูปีอะไร
ปีหนึ่งค่ะ
อ๋อปีหนึ่งก็คือเราเลือกเอกหมอลำแล้วเราลำต้องลำไหมหมอลำต้องลำไหม
ก็ต้องแบบลำไปด้วยค่ะ
ลำไปด้วย มาไปจัดเลย ดู สด เน่ คนเน่ เดี๋ยว
น้องอังกอร์ทำไมปล่อยให้พี่ลิงเต้นอยู่คนเดียวเลยครับอย่าเพิ่งเขินสิครับโชว์สเต็ปหมอลำให้พวกเราได้ดูกันหน่อย
คืออะไร ลองดูครั้งที่สองดนตรีมาดู เดี๋ยว ผมว่ามือผมนี่เลวร้ายกับการลำมากแล้วนะเป็นนี้ มันเป็นอย่างนี้เลย
หมอลำก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอใช่ป่ะ ไม่หมอลำ
ไม่เขาเรียนลำแบบลำซิ่งลำแบบลำสิ่งมันแบบใส่คำลองกันป่ะคะบ่เป็นลำไทยกันป่ะคะ
แม่นค่ะแบบล่ำเรือ
เป็น ลำซิ่งค่ะพี่ลิงแบบเรียนศาสตร์ลำ
อ๋อลำซิ่ง
ใช่
อ๋อ
หมอลำ
แสดงว่าเขาเน้นเสียงมากกว่าอ้าววันนี้นะเขาไม่ได้มาคนเดียว เขามีน้องชายมาเชียร์ด้วย มีน้องชายของเขามีครูของเขาพวกเราจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดีน้องชายของอังกอร์น้องอาร์มนะครับนี่ นะจำกันได้ไหมจำกันได้ไหมน้องอาร์ม
คุ้นหน้าคุ้นตากันไหมเลยครับนี่ก็คือน้องอาร์มที่เขาได้เคยมาในรายการฟ้าใหม่ไม่ตั้งตัวซึ่งมาทำตามความฝันซื้อเครื่องดนตรีให้กับโรงเรียน
มีความคิดนะครับที่จะช่วยเหลือคุณครูกลับบ้างนะครับโดยการที่จะมาขอเงินทุนซื้อเครื่องดนตรีใหม่ๆให้กับวงพวกเราครับ
และจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความฝันเป็นจริงก็คือน้องอาร์มได้เดินรอยตามพี่สาวคนเดียวของเขาที่รักในเสียงเพลงซึ่งพี่สาวของเขาก็คือน้องอังกอร์คนนี้ครับ
ก่อนหน้านี้พี่สาวผมนะครับก็เคยเข้าวงดนตรีนี้มาก่อน แล้วพอดีว่าพี่ผมน่ะจบจากโรงเรียนนี้ไปนะครับโรงเรียนก็เลยขาดนักร้อง ครูก็เลยได้ชวนผมนะครับมาเข้าวงดนตรีที่นี่ครับ
นี่คือพี่สาวของอาร์มฟ้าใหม่ นะ พี่เราเคยไปประกวดอะไรที่ไหนไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลย เราว่าพี่เราร้องเพราะไหม
ร้องเพราะครับ
อาร์มกับพี่ใครเพราะกว่ากัน
พี่ครับ
เฮ้ย ไอ้ปาย มึงเตรียมตัว
ปายมันยิ้มเงี้ย
แล้วในใจมันพูดว่า ก็คือวันนี้มาเชียร์พี่นะคุณครูก็คุณครู ลูกศิษย์คนนี้เนี่ยขี้อายอย่างนี้จริงๆไหมเนี่ย
ครับก็เป็นคนขี้อายไงครับ
ร้องอยู่หลังม่านใช่ไหมเขาไม่ออกหน้าเวที
ลองอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ
เหรอตอนแรกเขาก็ขี้อายแบบนี้เหรอ
ครับ
ได้เป็นนักร้องของโรงเรียนไหม
เป็นครับเป็นแต่บุคลิกก็อย่างนี้แหละครับ
อย่างที่เห็น
จะร้องแล้วนะคะ นักร้องขี้เขินนักร้องตัวงออังกอร์ยโสธร
ไม่ต้องมีสโลแกนให้กูดีกว่าถ้าอย่างเงี้ย ขึ้นมาก็ตัวงอมาแล้ว
อังกอร์เนี่ยอยากได้ทั้งซ่อมบ้านด้วยแล้วก็อยากได้ทุนการศึกษาก็คือเพื่อตัวเองแล้วก็เห็นบอกว่าจะเอาให้น้อง
ใช่ค่ะ
จะส่งน้องเหรอลูก
ค่ะหนูก็แบบอยากให้น้องแบบ ได้ดีที่สุดค่ะเท่าที่แบบจะทำได้เลยค่ะ
วันนี้หนูจะร้องเพลงหนูอยากจะบอกอะไรกับ คุณตากับคุณยายที่รอดูหนูอยู่ทางบ้านหนูอยากจะบอกอะไรกับเขาเชิญครับ
พ่ออีแม่ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดเด้อ กับเป็นกำลังใจให้นำ ฮักคือเก่าหั่นละ
อ่ะให้น้องชายให้กำลังใจหน่อยถือว่าเป็นรุ่นพี่บนเวทีมาแล้ว
วันนี้ก็แพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าก็ขอให้พี่ทำเต็มที่ที่สุดนะครับ สู้ๆครับ
รู้เลยบ้านนี้พูดน้อยทั้งบ้าน นะเป็นคนพูดน้อยขี้เขินจริงๆขี้เขินทั้งบ้านนะ อ่ะวันนี้ไม่รู้ละ นักร้องตัวงออังกอร์ยโสธรนะครับมาเพลงที่อังกอร์จะร้องคือเพลง
ดอกหญ้าในป่าปูนค่ะ
ดอกหญ้าในป่าปูนถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
อยู่เมืองสวรรค์ แต่เป็นคนชั้นติดดินเป็นผู้รับใช้จนชินผู้ได้ยินแต่คำสั่ง งาน
อันนี้เรียกว่าร้องได้ละเอียดมากเลยอารมณ์เพลงดีมาก
ถือว่าทำได้ดีลูก ไม่มีทิฏฐิค่ะ
แชมป์เก่า 46 สมัย หรือคนมีฝันคนใหม่ใครจะได้เข้าไป featuring ในเพลงที่โด่งดังที่สุดของลำไยไหทองคำ
เพียงแค่จอบแนมซ้อมเบิ่งง่ายอยู่ไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแห หัวอายไม่เขาน้องกะสิบอกขอแข่ง